สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะมานำเสนอความรู้เรื่อง การหาหรมโดยการแยกตัวประกอบค่ะ และก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมเรื่องการแยกตัวประกอบก่อน การแยกตัวประกอบลองดูตัวอย่างแรก 15 เท่ากับ1คูณ3คูณ5ถือว่าเป็นการแยกตัวประกอบไหมคะเด็กๆไม่เป็นเพราะว่าอะไรคะเด็กๆ เพราะว่า 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นการแยกตัวประกอบก็จะของ 15 ก็จะได้ว่าเท่ากับ3คูณ5ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างที่2ค่ะ 90 เท่ากับ 10คูณ9ถูกหรือผิดคะ สามารถแยกตัวประกอบของ 90 เท่ากับ 10คูณ9ถูกไหมลูก ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 10 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะและ 9 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเอง ดังนั้นจึงสามารถแยกตัวประกอบได้ว่าอะไรคะ2คูณ5คูณ3คูณ3นั่นเองเก่งมากค่ะ ตัวอย่างต่อมา 20 สามารถแยกตัวประกอบได้ว่า3คูณ5ถูกหรือผิดคะ พิจารณาซิ3เป็นจำนวนเฉพาะ 5 เป็นจำนวนเฉพาะ แสดงว่าถูกใช่ไหมคะไม่ใช่ เพราะอะไรคะ เพราะ3คูณ5ได้แค่ 15 ดังนั้นผลลัพธ์ข้อนี้ไม่ใช่ ดังนั้น 20 สามารถแยกตัวประกอบได้ว่าอะไรคะ2คูณ2แล้วก็คูณ 5 นั่นเองค่ะ สรุปแล้วการแยกตัวประกอบคืออะไรคะ การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนจำนวนนับนั้นในรูปแบบการคูณจำนวนเฉพาะ ตัวเครื่องหมายที่เชื่อมต้องเป็นเครื่องหมายคูณ ตัวเลขที่นำมาคูณกันจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะ และเมื่อคูณกลับแล้วจะต้องได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวเลขที่เขากำหนดให้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูตัวอย่างการหาหรมของ 30 และ 45 นะคะ อันดับแรกเลยเราก็เอา 30 มาแยกตัวประกอบไปที่กระดาษทดนะคะตรงสีฟ้าๆนี่จะเป็นกระดาษทดนะคะ การแยกตัวประกอบของ 30 เริ่มจากเอาเลข 30 ไปใส่ไว้ในเครื่องหมายหาร เสร็จแล้วพิจารณาว่ามีจำนวนเฉพาะใดสามารถหาร 30 ได้ลงตัวจำนวนเฉพาะใดคะ2เก่งมาก 2 อะไรได้ 30 คะ2 15 พิจารณา 15 15 เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่ใช่หารต่อค่ะ เลขอะไรหาร 15 ได้ลงตัวบ้างคะเลข 3 3 อะไรได้ 15 คะ3 5 เป็น 15 พิจารณา 5 เป็นจำนวนเฉพาะไหมลูก เป็นดังนั้นเอาตัวเลข เอาตัวหารและผลหารสุดท้ายมาเขียนต่อกัน ก็จะได้ว่า 30 แยกตัวประกอบได้ว่า2คูณ3คูณ5นั่นเอง ต่อไปแยกตัวประกอบของ 45 ค่ะ ไปทำในกระดาษทดกระดาษทดครูเป็นสีชมพูนะคะ เอาอะไรตั้งลูก เอา 45 ตั้งไว้ในเครื่องหมายหาร เสร็จแล้วพิจารณาว่าจำนวนเฉพาะใดหาร 45 ได้ลงตัวคะ เลข 3 นั่นเองเก่งมาก 3 อะไรได้ 45 คะ 3 คูณกับ 15 ดังนั้นผลหารเท่ากับ 15 พิจารณา 15 เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่เป็นหารต่อค่ะ มีจำนวนเฉพาะใดหาร 15 ได้บ้างคะ เลข 3 3 อะไรได้ 15 ลูก 3 5 15 ดังนั้น พิจารณา 5 ค่ะ 5 เป็นจำนวนเฉพาะไหม เป็นแล้ว ดังนั้นเอาตัวเลขที่เป็นตัวหารกับผลหารสุดท้ายมาเขียนต่อกันก็เป็นการแยกตัวประกอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้หาตัวหารร่วมของ 30 กับ 45 ตัวหารร่วมก็หมายความว่า ตัวหารที่สามารถหารได้ทั้ง 30 และ 45 มีเลขอะไรบ้างคะ เลขแรกเลข 3 มีอีกไหมลูก เลขต่อมาเลข 5 ดังนั้นตัวหารร่วมมากของ 30 กับ 45 ก็คือ 3 คูณกับ 5 3 คูณ 5 ได้เท่าไหร่คะ3 คูณ 5 ได้ 15 ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าหรม.ของ 30 และ 45 ก็คือ 15 ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างต่อไปให้หาหรม.ของ 49 กับ 63 อันดับแรกทำยังไงคะเด็กๆเราก็ต้องมาแยกตัวของแยกตัวประกอบของ 49 ค่ะ ไปทำในกระดาษทดค่ะ เอาอะไรตั้งคะ เอา 49 ตั้งแล้วดูว่า จำนวนเฉพาะใดหาร 49 ได้ลงตัวจำนวนนั้นคือเลขอะไรคะเด็กๆคือเลข 7 ค่ะ 7 อะไรได้ 49 7 7 เป็น 49 ผลหารเท่ากับ 7 พิจารณาผลหารผลหารคือเลข 7 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ถ้าเป็นแล้วเอามาเขียนต่อกันในรูปแบบการคูณ ดังนั้น 49 สามารถแยกตัวประกอบได้ว่า 7 คูณกับ 7 ตัวต่อไปลูก 63 เหมือนเดิม เอา 63 ไปแยกตัวประกอบในกระดาษทดค่ะ เอากระดาษทดครูนี้เป็นสีชมพูนะคะ เอา 63 ตั้ง ต่อไปจำนวนเฉพาะใดหาร 63 ได้ลงตัว อันดับแรกนักเรียนดู 63 เป็นเลขคู่เลขคี่ เลขคี่ 2 หารไม่ได้แน่นอน ดังนั้นก็จะเป็น 3 ลองทดสอบ 3 หารสิลูก 6 บวก 3 ได้ 9 3 อะไรได้ 9 มีไหมมี แสดงว่า 3 หาร 63 ได้ค่ะ 3 อะไรเป็น 6 3 2 6 3 อะไรเป็น 3 3 1 3 ดังนั้นหารได้ 21 พิจารณาว่า 21 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่คะ ไม่เป็นทำยังไงคะเด็กๆ ไม่เป็นก็ แยกหารต่อค่ะ จำนวนเฉพาะใดหาร 21 ได้ลงตัวคะ เป็นเลขคี่เมื่อบวกกัน2บวก1ได้3 3หารได้แน่นอนดังนั้นเอา3มาหารค่ะ3อะไรได้21คะ3 7 21 7เป็นจำนวนเฉพาะไหมลูกเป็นดังนั้นทำไงคะ เอาตัวหารกับผลหารสุดท้ายมาเขียนต่อกัน63จะสามารถเขียนอยู่ในรูปการแยกตัวประกอบได้ว่าอะไรคะเด็กๆ3คูณ3คูณ7เก่งมากค่ะต่อไปหาตัวหารร่วมคำว่าตัวหารร่วมก็คือต้องหารได้ทั้ง49และ63มีเลขอะไรที่เป็นตัวหารร่วมบ้างคะ มี7เก่งมากมีอีกไหมลูกไม่มีแล้วดังนั้นตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ49และ63ก็คือเลข7เราเรียกตัวหารร่วมที่มากที่สุดว่าหรม ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าหรมของ49และ63ก็คือ7นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะให้นักเรียนหาหรมของ60กับ72เหมือนกัน นักเรียนต้องเริ่มจากอะไรคะเด็กๆต้องเริ่มจากการแยกตัวประกอบของ60เราก็ไปเขียนในกระดาษทดนะคะ60ดูว่าพิจารณาว่าจำนวนเฉพาะใดหาร60ได้คะเด็กๆ60เป็นเลขคู่อะไรหารได้แน่นอนเลข2หารได้แน่นอน2อะไรได้6 2 3 6 2อะไรได้0 2 0 0ดังนั้นก็จะเท่ากับ30 30เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ ไม่เป็นแยกต่อ อะไรหารได้ลูกเลข2หารได้เลข2อะไรได้30 2 15เป็น30ต่อไปยังไงคะพิจารณา15เป็นจำนวนเฉพาะไหมไม่เป็นหารต่อค่ะ3อะไรได้15 3 5 15 3เป็นจำนวนเฉพาะไหมเป็น5เป็นจำนวนเฉพาะไหมเป็นดังนั้นสรุปได้ว่าอะไรคะการแยกตัวประกอบของ60เท่ากับ2คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ5เก่งมากค่ะ ต่อไปแยกตัวประกอบของ72ค่ะเขียน72ไว้แล้วไปแยก72ในกระดาษทดค่ะ เอา72ตั้งลงท้ายด้วย2อะไรหารได้2หารได้2อะไรเป็น72คะ2 36เป็น72ค่ะ พิจารณา36เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ไม่เป็นเอาอะไรหารคะเอา2หาร2อะไรเป็น36คะ2 18 18เป็นจำนวนเฉพาะไหมลูกไม่เป็นแยกต่อค่ะ2อะไรเป็น18 2 9เป็น18 9เป็นจำนวนเฉพาะไหมไม่เป็นแยกต่อ ยังไงคะ แม่สุคูณแม่ไหนหาร9ได้ลูก แม่3 3อะไรได้9 3 3 9พิจารณาตัวสุดท้ายผลหารของเราเป็นเลข3เป็นจำนวนเฉพาะไหมเป็นดังนั้นเอามาเขียนต่อกันในรูปแบบการคูณ72จะสามารถแยกตัวประกอบได้ว่า 2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ3ต่อไปหาตัวหารร่วมของ 60 กับ 72 ก็คือตัวที่หารทั้ง 60 และ 72 ได้ลงตัวมีเลขอะไรบ้างลูก 2 2 3 มีอีกไหมคะไม่มีแล้วดังนั้นตัวหารร่วมมากของ 60 กับ 72 ก็คือ2คูณ2คูณ3นั่นเอง2คูณ2คูณ3ได้เท่าไหร่2 2 4 4 3 12 เท่ากับ 12 ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าตัวหรมของ 60 และ 72 คืออะไรคะ คือ 12 นั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะให้นักเรียนหาหรมของ 84 กับ 96 ทำยังไงคะ เหมือนกันคือเริ่มจากการแยกตัวประกอบเด็กๆคะ ถ้าเด็กๆแค่ตาดูหูฟังสมองไม่คิดหรือไม่เกิดการฝึกฝนเด็กๆก็จะไม่ได้เกิดการเรียนรู้ดังนั้นในระหว่างที่คุณครูให้ทำกิจกรรมหรือให้ฝึกการแยกตัวประกอบที่ไปทำในกระดาษทดนะคะคุณครูแนะนำว่าให้นักเรียนกดหยุดแล้วไปฝึกทำเสร็จแล้วกลับมาดูเฉลยกับคุณครูว่านักเรียนทำถูกหรือผิด เก่งมากค่ะ ดับแรกนะคะหาตัวประกอบแยกตัวประกอบของ 84 นักเรียนก็กดหยุดไว้ค่ะแล้วไปฝึกทำนะคะแล้วมาดูเฉลยกันค่ะ การแยกตัวประกอบของ 84 เอา 84 ตั้ง พิจารณา 84 ลงท้ายด้วยเลข 2 ซึ่งเป็นเลขคู่อะไรหารได้แน่นอน เลข 2 หารได้แน่นอน 2 อะไรได้ 8 2 4 8 2 อะไรได้ 4 2 2 4 ดังนั้นผลหารเท่ากับ 42 ค่ะ พิจารณา 42 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ ครูขาหนูจำไม่ได้ค่ะนักเรียนเปิดกลับไปดูหน้า 43 ค่ะเราทำมาแล้วว่าจำนวนเฉพาะจาก 1 ถึง 100 มีเลขอะไรบ้าง 42 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะทำไงคะ หารต่อค่ะเลขลงท้ายด้วยเลขคู่อะไรหารได้ 2 หารได้ 2 อะไรเป็น 42 2 2 4 2 อะไรเป็น 2 2 1 2 ค่ะ 21 เป็นจำนวนเฉพาะไหมก็ไปดูหน้า 43 อีกเป็นไหมลูกไม่เป็นหารต่อค่ะแม่สุคูณแม่ไหนหาร 21 ได้คะแม่ 3 3 อะไรเป็น 21 3 7 เป็น 21 เปิดกลับไปดูหน้า 43 เป็นไงคะ 7 เป็นจำนวนเฉพาะไหม ดังนั้นเป็นแค่นี้ค่ะเอาตัวหารและผลหารสุดท้ายมาเขียนต่อกัน 84 จึงสามารถแยกตัวประกอบได้ว่า2คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ 7 เก่งมากค่ะ ต่อไปแยกตัวประกอบของ 96 นักเรียนไปฝึกทำในกระดาษทดแล้วมาดูเฉลยกับคุณครูค่ะ 96 สามารถแยกตัวประกอบได้ดังนี้นะคะ เอา 96 ตั้ง หาตัวเลขมาหาร 96 96 เป็นเลขคู่ 2 หารได้แน่นอน 2 อะไรได้ 96 คะ 2 2 4 เหลือเศษ 1 2 86 ดังนั้นเป็น 48 ค่ะ ต่อไป 48 เป็นเลขคู่อะไรหารได้ลูก 2 หารได้ 2 อะไรเป็น 4 2 2 4 2 4 8 ดังนั้นเท่ากับ 24 24 เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่เป็นเก่งมากแยกต่อค่ะ 24 ลงท้ายด้วย 4 เป็นเลขคู่ 2 หารได้แน่นอน 2 อะไรเป็น 2 2 1 2 2 อะไรเป็น 4 2 2 4 ดังนั้นผลหารเท่ากับ 12 12 เป็นจำนวนเฉพาะไหมลูก เปิดกลับไปดูหน้า 43 ถ้าไม่เป็นหารต่อค่ะ 12 เป็นเลขคู่ 2 หารได้ 2 อะไรได้ 12 2 6 เป็น 12 6 เป็นจำนวนเฉพาะไหมพิจารณาไม่เป็นแยกต่อค่ะ เอา 2 หาร 2 อะไรได้ 6 2 3 6 พิจารณาว่า 3 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ ถ้าเป็นแล้วให้เอาตัวหารกับผลหารสุดท้ายมาเขียนต่อกัน จะได้ว่า 96 แยกตัวประกอบได้ว่า2คูณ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 2และคูณ3พอแยกตัวประกอบเสร็จปั๊บเราก็มาหาตัวหารร่วมของ 84 และ 96 ตัวหารร่วมก็คือหารได้ทั้ง 84 และ 96 ตัวเลขแรกเลขอะไรคะเด็กๆ2อะไรอีกลูกมีอีกไหมมีคือเลข 2 มีอีกไหมคะ มีเลข 3 มีอีกไหมลูกไม่มีแล้วดังนั้นตัวหารร่วมมากของ 84 และ 96 ก็คือ2คูณ2คูณ3 2คูณ2ได้4 4คูณ3เท่ากับ 12 สรุปได้ว่าหรม.ของ 84 และ 96 ก็คือเลข 12 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูการแยกตัวประกอบของจำนวนที่มี 3 จำนวนนะคะ ข้อนี้ให้หาหรม.ของ 216 54 และ 162 อันดับแรกนักเรียนต้องทำยังไงลูก นักเรียนต้องแยกตัวประกอบของ 216 54 และ 162 ก่อน 216 แยกตัวประกอบได้ยังไงลูก เอา 216 ตั้ง แล้วหาจำนวนเฉพาะไปหาร 216 216 ลงท้ายด้วยเลขคู่อะไรหารได้แน่นอน2 หารได้แน่นอน 2 อะไรได้ 2 2 1 2 2 อะไรได้ 1 ไม่มีใส่ 0 2 อะไรได้ 16 2 8 เป็น 16 108 เป็นจำนวนเฉพาะไหมลูก ไม่เป็นหารต่อค่ะ ลงท้ายด้วยเลขคู่อะไรหารได้ 2 หารได้ 2 อะไรเป็น 10 2 5 10 2 อะไรเป็น 8 2 4 8 54 เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่เป็นแยกต่อค่ะ54เป็นเลขคู่2หารได้แน่นอน2อะไรได้5 2 2 4เหลือเศษ1 2อะไรได้14 2 7 14ดังนั้นผลหารเท่ากับ27พิจารณา27เป็นจำนวนเฉพาะไหมลูก ไม่เป็นแยกต่อค่ะ27 2บวก7ได้9อะไรหารได้คะ3หารได้แน่นอน3อะไร27 3 9 27 9เป็นจำนวนเฉพาะไหมลูก ไม่เป็นแยกต่อค่ะ9เกิดจาก3คูณ3ผลลัพธ์สุดท้ายเป็น3 3เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็นดังนั้น การแยกตัวประกอบของ216ก็คือ อะไรคะ2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ3และคูณ3ต่อไปนักเรียนไปแยกตัวประกอบของ54ค่ะ ไปแยกในกระดาษทดนะคะแยกเสร็จแล้วมาดูว่า ตรงกันกับครูไหม ครูแยกมาแล้วได้2คูณ3คูณ3และคูณ3ต่อไป162ค่ะนักเรียนไปแยกในกระดาษทดนะคะแล้วมาตรวจคำตอบกับคุณครูค่ะ ครูแยกได้ว่า2คูณ3คูณ3คูณ3และคูณ3ทีนี้พอเราแยกตัวประกอบครบทั้ง3จำนวนแล้วทำยังไงต่อคะ หาตัวหารร่วมคำว่าตัวหารร่วมก็คือต้องหารได้ทั้ง216 54และ162มีเลขอะไรบ้างคะเด็กๆเลขแรกเลข2ค่ะต่อมา3ต่อมา3มีอีกไหมลูก3เก่งมากมีอีกไหมคะไม่มีแล้วดังนั้นตัวหารร่วมมากของ216 54และ162คืออะไรมั่งคะ2คูณ3คูณ3คูณ3นั่นเองหาผลลัพธ์ให้ครูหน่อยลูกได้เท่าไหร่2 3 6 2คูณ3ได้6ใช่ไหมคะ3คูณ3ได้9เอา9มาคูณกับ6ได้54ดังนั้นตัวหรมหรือหารร่วมมากของ216 54และ162ก็คือ54นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการตัวอย่างการหาหรมของ3จำนวนอีกสักตัวอย่างนะคะคุณครูลืมบอกไปว่าในระหว่างการทำกิจกรรมนะคะนักเรียนอย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า64นะคะ ค่ะตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างต่อมานะคะ140 210และ350เริ่มจากอะไรคะเด็กๆเริ่มจากเราต้องแยกตัวประกอบของ140ก่อนนั่นเองค่ะ140แยกตัวประกอบได้ว่าอะไรคะเด็กๆก็ไปทำในกระดาษทดค่ะครูทำมาแล้วของครูได้2คูณ2คูณ5คูณ7เป็นไงคะตรงกันไหมลูก เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ210เราก็ไปแยกตัวประกอบในกระดาษทดนะคะได้ว่าอะไรคะลูก มาตรวจดูซิตรงกันไหม2คูณ3คูณ5คูณ7ตัวสุดท้ายค่ะเก่งมากเลย350แยกตัวประกอบได้ว่าอะไรคะเด็กๆ2คูณ5คูณ5และคูณ7ขั้นตอนต่อไปทำยังไงพอเราแยกตัวประกอบเสร็จแล้ว เก่งมากมาหาตัวประกอบร่วมหาตัวหารร่วมนั่นเองตัวหารร่วมก็คือต้องหารได้ทั้งรของ140หาร210ก็ได้และหาร350ก็ได้หาดูค่ะมีเลขอะไรบ้างคะ เลขแรกเลยโอ้ยเลข2วงไว้ค่ะเลขอะไรอีกลูกเลข5วงไว้อีกมีอะไรไหมคะ7วงครบ3อันแล้วค่ะดังนั้นตัวหารร่วมของ140 210และ350ก็คือ2คูณ5และคูณ7ได้เท่าไหร่ลูก2คูณ5เป็น10 10คูณ7เป็น70ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าหรมของ140 210และ350คืออะไรคะ คือ70นั่นเองค่ะเก่งมากเลย ค่ะเรามาสรุปความรู้เรื่องการหาหรมโดยการแยกตัวประกอบที่เราเรียนมาวันนี้กันค่ะขั้นตอนแรกของการหาหรมโดยการแยกตัวประกอบคืออะไรคะ เก่งมากเราต้องแยกตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดให้ถ้ากำหนดมา2จำนวนเราก็แยกทั้ง2จำนวนเขากำหนดมา3เราก็แยกทั้ง3จำนวนเก่งมากค่ะหลังจากแยกตัวประกอบเสร็จแล้วเราก็หาตัวหารร่วมตัวหารร่วมที่ว่าต้องหารร่วมทั้งหมดนะคะถ้าเขากำหนดมา2จำนวนต้องหารได้ทั้ง2จำนวนถ้าเขากำหนด3จำนวนก็ต้องหารได้ทั้ง3จำนวนเสร็จแล้วหาตัวหารร่วมที่มากที่สุดตัวหารร่วมที่มากที่สุดนั้นเราเรียกมันว่าหรมเก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับภาระงานเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจในบทเรียนที่คุณครูสอนมาภาระงานของเราวันนี้นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดหน้า64ค่ะโดยทำทั้งหมด10ข้อไม่ต้องโวยวายค่ะอย่างที่คุณครูเคยบอกนะคะ5ข้อที่ ต้องทำในภาระงานเป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกันมาแล้วดังนั้นเหลือให้นักเรียนคิดเองอีก5ข้อค่ะ ค่ะและแบบฝึกหัดที่คุณครูให้วันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดที่ค่อนข้างยากดังนั้นนักเรียนต้องพยายามนะคะเพราะถ้ามันยากแล้วเธอทำได้ก็แสดงว่าเธอไม่เป็นสองรองใครค่ะ นะคะสำหรับการเช็คชื่อในวันนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจเด็กๆคุณครูขอให้นักเรียนแจ้งชื่อของตัวเองและติดแฮชแท็กเธอทำได้ทีมเธอค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้สู้ๆนะคะเด็กๆ